ส่วนที่หนึ่งสามารถนำไปใช้กับร้านค้าของสวนที่ร้านซ้ายสุดและขวาสุดเท่านั้นนะคะ
ส้มโอต้นไหม ส้มโอ มีให้ขายป่ะ
ส่วนที่สอง
ขาย
ฮะ
ขาย ไม่ใช่ถามว่านี่นะเขายังเขียนป้ายอยู่เห็นปะกุหลาบร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวพาดูต้นไม้ อยากได้ส้มโอ อยากได้ส้มโออุ้ยนี่นี่ สวยเหมือนกัน
120 บาทค่ะ ท่านก็สามารถใช้ส่วนลดตรงนี้นะคะ
สวยส่วนรถ
ไปลดกับแปลงผักด้านในได้ค่ะ ส่วนที่สามท่านสามารถ
ส้มเขียวหวานนี่ก็
บ้าน
น่าสนเหมือนกัน
ที่ตัดสด
รู้ต้นเท่าไหร่
ไม่อบกำมะถันมาตรฐาน
เดี๋ยวไปถามเขาก่อน
GAP คนทานปลอดภัยคนทานก็
ส้มสายน้ำผึ้ง
เออต้มเขียวหวาน
อันนี้ส้มสายน้ำผึ้งสามร้อยห้าสิบ
ครับเอารู้ได้ไง
เนี่ย นี่ไงเขาเขียนไว้อืม
เหรอแล้วส้มโอเท่าไหร่
เขาเขียนไว้ที่ป้าย
แล้วเนี่ยมะนาวแป้น
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อมีราคาอยู่
ใช่
ส้มโอเท่าไหร่นะ
ส้มโอไม่รู้
อ๋อ ต้นสามร้อยห้าสิบบาท
เมื่อกี้ส้มเขียวหวาน เอ้ย ส้มสายน้ำผึ้งเอ้ย อะไรวะ
มีขนุน มีลำไยลำไยด้วยมีพุทรา
มาดูโซนดอกไม้เหรอ
เออพุทรา มีต้นไม้ขายด้วยเนี่ยโซนเนี่ย
ใช่
อืม
โซนนี้จะเป็นต้นผลผลไม้ ไม้ผล
เออ นี่ส้มโอส้มโอแบบไหนก็ลงกระถางนี่ต้นแปดสิบบาทต้นเลย
ก็อะไรอ่ะ ก็สวยมาเลย
หืม
เพิ่งเพิ่งเคยได้ยิน
ละมุด
ไหน
นี่ไง
เออมันเขียนว่าก็สวยมาเลย
ใช่ละมุดนะ
เอ้าเหรอ อ๋อ มันคือละมุด
ส้มโอ
ชื่อพันธุ์นั้นใช่ไหม
ส้มโอต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบ
นี่แปดสิบบาทเอง
เอาว่า
นะน่าโดนแล้วแหละแปดสิบบาท มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีตอนนี้ข้าวใส่กับน้ำผึ้งค่ะพี่
อะไรนะ
ข้าวใส่น้ำ
ขาวน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งเอาสักสองต้นไหม เอาไปปลูกอ่ะสักสองต้นไหมฮะ
แล้วแต่แล้วแต่เธอ
เลือกได้เลยใช่ไหมเนี่ยไอเหมือนกันใช่ไหมน่ะ
ใช้ส่วนลดได้ปะใช้คูปองได้ปะ
ไอ้ส่วนลดได้ใช่ไหมไอ้
อ๋อส่วนรถแม่ใช้ได้ใช้หน้านู้นน่ะทางเข้าทางจะมีร้านตรงไม้ค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ อ๋อ
อ๋อ
เมื่อมาแล้วก็ซื้อไปเถอะสองต้น เดี๋ยวหาก่อน เอากระเอานี่ไหมมีต้นอะไรแนะนำบ้างเนี่ย
มีเงาะมีลำไย
ไอ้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 นั่นน่ะ ต้นอะไรนะสูงๆอ่ะ
อันนั้นนางเงาะค่ะพี่
เงาะต้นเท่าไหร่
สั่งร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ.